รถมือสอง เก้า ปีต้องซ่อมอะไรบ้างไปดูกันครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมขับรถ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์
หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีด
ก็คันนี้นะครับ อยากจะมาเล่าประสบการณ์สำหรับใครที่มองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับ ว่าอ่ะปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย รถมือสองปี สองพันสิบสี่ ยังน่าเล่นอยู่ไหมนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูรายการค่าใช้จ่ายทั้งหมดกันก่อนนะครับ ในตารางนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งค่าใช้จ่ายเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ รายการที่จำเป็น รายการบำรุงรักษาและซ่อมแซมนะครับ แล้วก็ค่าประกัน ค่าพรบ ค่าภาษีต่างๆนะครับ รวมถึงรายการที่ไม่จำเป็นนะครับ แล้วสุดท้ายผมก็จะแบ่งออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย เราต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะครับ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นตัวรถนะครับ ค่าโอนนะครับ ค่าเปลี่ยนฟิล์มบานหน้านะครับ หรือว่าค่าเก็บเบาะ ค่าติดกล้องนะครับ เอ่อ อื่นๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ค่าบำรุงรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่อง การเปลี่ยนแหลกพวงมาลัยนะครับ พวกนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านเนี่ยไปได้ราคามาเท่าไหร่นะครับ แต่ของผมเนี่ยก็ราคาถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ถูกไม่แพงนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของประกันพรบนะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ ก็อย่างเช่นของผมเนี่ยผมไปติดลำโพงมานะครับ ไปติดจอ Android มานะครับ ส่วนเนี้ยก็จริงๆไม่ทำก็ได้นะครับ รถท่านก็ขับได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแบ่งออกมาแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดเนี่ยกี่บาทแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องซ่อมเหมือนผมก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราได้รถสภาพมาดีแค่ไหนนะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะต้องซ่อมมากกว่าผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถนะครับ ต้องบอกว่า TOYOTA ALTIS รุ่นนี้นะครับ มีอะไหล่ให้เลือกหลายเกรดมากนะครับ ก็ราคาทั้งหมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยเลือกอะไหล่เกรดไหนนะครับ ของผมเนี่ยรวมๆมาแล้วเนี่ยในระยะเวลา สาม ปีครึ่ง ผมใช้เงินไปทั้งหมดในการจ่ายเข้าไปเพิ่มนอกจากตัวรถเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็เฉลี่ยออกมาเนี่ยปีละประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ มันอาจจะดูเป็นตัวเลขที่อาจจะเยอะนะครับ หรือว่าสำหรับบางคนอาจจะน้อยก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเวลารถมีอาการนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมก็พยายามแก้ไขเลย แล้วก็อะไรที่มันถึงเวลาเนี่ยผมเปลี่ยนเลยนะครับ ผมไม่ค่อยซ่อมนะครับ ดังนั้นราคามันก็จะอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของผมนะครับ จะรวมค่าเช่ารถด้วยนะครับ ในตอนที่ผมเอารถไปเคลมประกัน แล้วก็ค่า accept ประกันด้วยนะครับ แล้วก็ สี่หมื่นหกพัน บาทเนี่ยรวมถึงค่าประกันค่าพรบค่าภาษีด้วยนะครับ ถ้าไม่รวมเนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก สามหมื่น นะครับ สามหมื่น นั้นก็จะเป็นแค่ค่าอะไหล่นะครับ ค่าถ่ายของเหลวต่างๆตามระยะนะครับ ดังนั้นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับว่า สามหมื่น บาทในการดูแลรักษารถต่อปีเนี่ยถือว่าสูงไหมนะครับ ท่านใดนะครับอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาค่าอะไหล่นะครับ หรือว่าผมไปซ่อมที่ไหนนะครับ หรือว่า ชิ้นตกแต่งชิ้นนี้ผมติดมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ทักมาถามส่วนตัวได้ครับ ผมยินดีนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ขายของนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดอู่ด้วยนะครับ แต่ว่ายินดีให้คำปรึกษาได้นะครับ แล้วรถอายุขนาดนี้สมรรถนะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายโดยประมาณต่อปีเนี่ยคร่าวๆแล้วประมาณเท่าไหร่นะครับ รวมถึงสมรรถภาพของตัวรถเนี่ย ผ่านมา เก้า ปีเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะดูรีวิวยาวๆต่อไปเนี่ยเชิญได้เลยครับ
ผมก็ใช้มาเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตร สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เฉลี่ยนะครับ แต่ว่าปกติผมก็จะขับที่รอบประมาณสัก เอ่อ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ ก็มันก็จะวิ่งได้ความเร็วที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ขับแบบ แบบนี้นะครับ ก็ขับ มีเร่งบ้าง มีแซงบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ มันอาจจะไม่ได้ประหยัดมากนะครับ แล้วก็เจอรถติดติดบ้างนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยผมไม่ได้วิ่งไกลเวลาขับรถไปทำงานเนี่ย ผมวิ่งแค่ประมาณ ห้ากิโล สิบกิโลอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้ประหยัด เพราะว่า เครื่องยังไม่ทันอุ่นเลย ผมก็ดับแล้ว นะครับ ก็ ข้อดีข้อเสียนะครับ จากที่ผมใช้มานะ ก็เป็นคนใช้งานทั่วไปนะครับ ข้อเสียเนี่ย ก็ สำหรับผมผมมองว่ามันก็ตามราคารถนะครับ เราซื้อรถมือสองมาปีประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ บางอย่าง นะครับ แล้วก็ไม่ได้บางอย่างนะครับ ไอสิ่งที่เราไม่ได้ ไอสิ่งที่เราได้เนี่ยนะครับ ก็แค่เป็นรถยนต์ที่ ปกติเลย ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ จะมีก็แค่พวกมัลติฟังก์ชันนะครับ มัลติฟังก์ชันแค่ตรงเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ เปลี่ยนเพลง แล้วก็มีโหมด โหมดนี่คือปรับโหมด เอ่อ เครื่องเสียงนะครับ แล้วก็กดค้างมันจะมิวต์นะครับ จะเงียบไปนะครับ กดค้างใหม่ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวก ก็ มีประมาณนี้แหละครับ Air Auto ก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นตัว ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเป็นไหมนะ รถผมเนี่ยมันจะมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปแก้มันยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็ ไม่มีเวลาจะไปทำมัน แล้วก็ไม่รู้จะไป รื้อมาเนี่ยรื้อได้ครับ แต่กลัวว่าระหว่างรื้อเนี่ยมันอาจจะพัง อาจจะ ประกอบกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ ก็เลย ใช้มันไปครับ ข้อดีนะครับ ก็คือว่าผมมองว่ามันไม่จุกจิกนะ ใช้ไปเรื่อยๆ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะนะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไหล่เนี่ยมีหลายเกรดให้เลือกนะครับ ทั้ง ของแท้ของเทียบของไต้หวันนะครับ ของมือสองนะครับ ก็มีหลายเกรดเลย แล้วแต่ว่าท่านจะต้องการอะไรนะครับ ห้องโดยสารก็ ผมมองว่า ค่อนข้างกว้างนะครับ นั่งสบายๆเลย นะครับ ไม่ติดเข่านะครับ แล้วก็ เอ่อ ขับไกลๆเนี่ย พอได้นะครับ ผมก็ขับแล้วผมก็พักบ้างนะครับ สัก สองร้อยโลพักทีนึงอะไรเงี้ยครับ ก็สามร้อยโลพักทีนึง แล้วก็ เอ่อ ต้องเรียกว่า feeling ในการขับขี่นะครับ ออกไปทางสบายนะครับ ถ้าเราไปขับรถยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ละรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมี character ของเขาเองนะครับ เราเข้าไปนั่งเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่า อ๋อ อันนี้คือ Honda นะ เข้าไปนั่งเนี่ย ไปนั่งขับเนี่ยนะ เราจะรู้เลยว่า อ๋อ อันนี้ Mazda นะ นะครับ รถแต่ละคันแต่ละยี่ห้อเขาจะดีไซน์ออกมาให้ต่างกันนะครับ อย่าง Toyota ผมมองว่าเขาดีไซน์ออกมาให้ใช้สบาย ไม่ซิ่ง เอ่อ ไม่ ซูมซูม ไม่เหยียบแล้วพุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะ feel แบบ สบายๆ คันเร่งก็จะถูกออกแบบมาให้ไม่ได้ ปูดปาดมากนะครับ ตัว พันหก นะครับ สำหรับผมเนาะก็ใช้มานานแล้ว ก็ชินกับมันแล้ว ถามว่าอืดไหมนะครับ ก็ สำหรับผมนะ ก็ มันจะมีอืดบ้างครับ ในตอนที่แบบเรานั่งหลายๆคนนะฮะ อย่างนั่ง สี่ห้า คน หก คนเนี่ย เต็มคันเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้พุ่งมากนะครับ แต่ว่าอ่ะ เนี่ยผมขับคนเดียวนะครับ เนี่ยปกติผมก็จะขับรอบประมาณ สองพัน นิดนึงนะครับ เนี่ย สองพัน หน่อยๆ ก็จะเร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ถือว่าอืดนะ สำหรับผมอะ สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าท่านใดเนี่ยได้มีโอกาสลองรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ก็ อาจจะบอกว่าเออมันโหต่างกันเยอะเลย แต่ผมไม่เคยไม่ได้มีโอกาสไปลองนะครับ ก็อยากลองเหมือนกันนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ มันก็จะ รักษารอบเราไว้ให้ต่ำนะครับ แต่เวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ย มันก็จะรอบมันก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็คาไว้ตรงนั้นนะครับ แต่คันเนี้ยมันเป็นเกียร์เจ็ด speed ซี วี ที เจ็ด speed เอ่อ เวลาเรากดคันเร่งลงไปเนี่ย มันจะมีการ เหมือนเปลี่ยนเกียร์ให้เราด้วย นะครับ ก็มีการ เอ่อ สับเกียร์ให้นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับ ก็ ใครสงสัยว่าเกียร์ ซี วี ที คืออะไรนะครับ ผมก็ สามารถทำคลิปอธิบาย แยกออกไปได้นะครับ แต่ว่ารถส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็เป็นเกียร์ประเภทนี้แหละครับ มีอยู่ยี่ห้อเดียวที่ เป็นรถเก๋งนะ ยี่ห้อเดียวที่ไม่ได้ทำเกียร์ ซี วี ที ก็คือ Mazda นะครับ เอ่อ ส่วนยี่ห้ออื่นๆที่เป็นรถเก๋งเนี่ย รถญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์แบบนี้นะครับ อันนี้เราไม่พูดถึงว่ารถยุโรปหรือว่ารถ เอ่อ แบรนด์เยอรมันแบรนด์อื่นๆนะครับ เขาก็ยังเป็นเกียร์ เอ่อ เกียร์แบบ mechanic อยู่นะครับ อันนี้ของผมของเรารถญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ก็ เกียร์ ซี วี ที เนี่ยครับ เอ่อ จริงๆไม่ต้องเกียร์ ซี วี ที หรอกครับ ทุกเกียร์เนี่ย เกียร์ทุกประเภทเนี่ย ต้องมีการ บำรุงรักษาเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ เอ่อ ถ่ายน้ำมัน แล้วก็ถ้ามีกรองก็เปลี่ยนกรองนะครับ ตามคู่มือ Toyota เนี่ย ผมจำได้ว่าเขาให้ ถ่ายน้ำมันเกียร์ทุก สี่หมื่น กิโลนะครับ ก็ ถ่ายน้ำมันเกียร์ครั้งหนึ่ง ครั้งแรกเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนกรอง ครั้งที่สองเปลี่ยนกรองนะครับ หมายว่าว่าเปลี่ยนกรองที่ แปดหมื่น กิโลเมตร เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่หนึ่ง สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าผมอ่ะ เปลี่ยนประมาณ สามหมื่น นะครับ เพราะว่าน้ำมันเกียร์ก็ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็กรองเกียร์ก็ไม่ได้แพงนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับ เปลี่ยนทีนึงเนี่ยหลัก น่าจะ พันบวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเกียร์ลูกนึงเนี่ยถ้าเกิดมันพังไปหรือเราต้องมาโอเวอร์ฮอลเกียร์เนี่ย โห หลักหมื่นนะครับ หรือว่าหลายหมื่นถ้าเกิดว่าได้ ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ อยากให้ตรวจสอบกันดีๆนะครับ ผมเห็นบางท่านเนี่ย เอ่อ ขับกันหลายแสนกิโลเลยนะ โดยที่เกียร์ไม่เสียหายเลยนะครับ อาจจะดูแลดีนะครับ หรือว่าอาจจะ ขับไม่ ซิ่งมากนะครับ ไม่ได้คิกดาวน์บ่อยๆ ไม่ได้ เร่ง ไม่ได้อะไรบ่อยๆนะครับ รถมันก็อาจจะ อยู่ได้นานหน่อยนะครับ ฟีลลิ่งการขับขี่นะครับ ไปในทางสบายๆ นุ่มนะครับ เอ่อ ถามว่าซิ่งได้ไหม ก็ พอได้นะ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าย้วยจนแบบโอ้โหไม่ไหวเอาไม่อยู่นะครับ แต่ว่า เราต้องเรียนรู้มันนิดนึงนะครับ ใช้กับมัน เอ่อ รู้ว่ารถเราเนี่ยไปได้แค่ไหนนะครับ อย่าไปห้าวมาก อย่าไปซิ่งมากนะครับ การใช้งานก็ทั่วไปครับ กว้างสบาย ขึ้นลงสบายนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ Toyota Altis ปีนี้นะครับ ตัวท็อป หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ จะมี Cruise Control กับตัว Paddle Shift นะครับ ตัว Paddle Shift เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถติดได้ไหมนะครับ แต่ สำหรับ Cruise Control เนี่ยผมศึกษามานะครับ หนึ่งพันหกร้อย ปี สิบสี่ เนี่ยติดไม่ได้นะครับ มันจะไม่มี อุปกรณ์ที่เป็น สายไฟรอมาอยู่แล้วไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย สามารถ ซื้อชุด ปุ่มนะครับ มาติดเข้าไป แล้วก็รถคุณก็จะมี Cruise Control เลยนะครับ เอ่อเรื่อง Cruise Control เนี่ยไม่ใช่ Adaptive นะครับ เป็นระบบรักษาความเร็วคงที่ก็คือ fix ไปเลยว่า สมมติคุณวิ่งร้อยหนึ่งกด fix ที่ร้อยหนึ่งมันก็จะวิ่งร้อยหนึ่งต่อให้คันข้างหน้าวิ่งแปดสิบนะครับ มันก็จะวิ่งร้อยหนึ่งเหมือนเดิม ไม่ได้ปรับตามคันหน้า ไม่ได้เบรกให้ไม่ได้เอ่อเร่งให้นะครับ เอ่อแต่เรื่องเกียร์เนี่ย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ว่ามันจะต้องมี paddle shift หรือว่าไม่ต้องมีนะครับ เพราะว่าจริงๆเกียร์มันมีโหมด manual นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเกียร์เองได้นะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ จำเป็นต้อง เอ่อ มี paddle shift ก็ได้ นะครับ เกียร์ตัวนี้เท่าที่ผมใช้มา มันก็ มันก็ดีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ แล้วเราก็เวลาลงเขาเนี่ย เวลาลงเขาเนี่ย เราสามารถเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ เอ่อ หน่วงได้นะครับ มันจะ ไม่ไหลนะครับ คุณใส่เกียร์หนึ่งวิ่งลงเขาเนี่ย โอ้เสียงเครื่องจะดังเลย แต่ว่าความเร็วคุณก็จะคุมอยู่แถวแถว สามสิบมั้งครับสามสิบสี่สิบผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันจะไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากนะครับ ผมเคยเอาไปวิ่งลงเขาขึ้นเขาเนี่ย ตอนขึ้นเขาเนี่ย เราก็ใช้โหมดเกียร์ manual นะครับ ให้มันออกตัววิ่งได้ ทันใจนิดนึงนะครับ ส่วนตอนลงเขาเราก็ใช้โหมด manual เหมือนกันครับ ให้มัน ไม่เร็วมากเราจะได้ใช้เบรกน้อยลงนะครับ ก็ป้องกันการเบรกไหม้แล้วเบรกเฟดเอาไม่อยู่นะครับ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ผมแนะนำถ้าใครไม่รู้นะลองหัดใช้ดูนะครับ หรือว่า เอ่อถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวผม อ่าลองใช้ให้ดูนะครับ เอ่อ ส่วนเรื่องเราไล่ไปเลยแล้วกันนะครับ เรื่องวิทยุของรถคันนี้นะครับ วิทยุคันนี้ เดิมถ้าเดิมเดิมเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถต่อบลูทูธได้นะครับ มีสาย สาม สามจุดห้า แจ็ค สามจุดห้า ให้นะครับ ก็เสียบสายฟังเพลงได้นะครับ หรือว่ามี ยู เอส บี สาม ยู เอส บี เนี่ยเสียบฟังเพลงได้เลยนะครับ แล้วก็มีวิทยุนะครับ เอ่อต่อบลูทูธไม่ได้ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีนะครับ ก็ต้องถ้าใครอยากเปลี่ยนก็ เอ่อลองหาดูนะครับ ผมเคยเปลี่ยนแล้วของจีนนะครับ ก็ไม่ถูกนะ ตอนนั้นผมเปลี่ยนเนี่ยเป็นจอ Android สิบ นิ้ว พร้อมกับกล้องหลังนะครับ แต่ว่ากล้องหลังเขาดีนะฮะ กล้องหลังเขาแบบฟิต เป็นชุดคิดพอดีเลย เรามันดูเป็น เหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับ กล้องดีครับ แต่ว่าจอไม่ดีนะครับ จอเนี่ยใช้ได้หนึ่งปีนะครับ ก็ทัชไม่ติดนะครับ แล้วก็เสียงมัน สู้เสียงฟอนต์เดิมไม่ได้นะนะครับ ก็ท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนนะครับ ก็แนะนำให้ดูดีๆหน่อยนะครับ ตอนนั้นผมได้รถมาแรกๆก็เอ่อ เปลี่ยนเลยครับเผลอนะครับ เอ่อแล้วก็เรื่องเสียงลำโพงนะครับ เสียงลำโพงเนี่ย เอาเป็นว่าพอฟังได้แล้วกันครับ มันไม่ได้ อ่า ดีมากไม่ได้แย่มากนะครับ แต่ว่าอ่ะก็มีเพลงฟังนะครับ ผมก็ ใช้ไปสักพักหนึ่งผมก็ทำการเปลี่ยนลำโพงนะครับสี่ตัวเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นหกนิ้วครึ่งมั้งครับ กลมๆนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นวงรีนะครับ ก็ ผมจำขนาดไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับด้านหน้านะครับ ก็ลองหาเปลี่ยนกันดูนะครับ เปลี่ยนแล้วดีนะฮะ ผมซื้อสั่งออนไลน์มานะครับ ก็ เป็นของ ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วดีขึ้นเยอะเลยฮะ ฟังเพลงเพราะขึ้นเยอะเลยครับ เอ่อ นอกจากนั้นผมก็ไปติดไอตัว กล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง เอ่อ พอจอ Android มันเสียนะครับ ก็ เท่ากับว่ากล้องผมก็ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ ผมก็เลยไปติดไอตัวกระจกมองหลังตัวนี้ ซึ่งมันเป็นกล้องหน้าได้ด้วย แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย จอตรงนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ แค่นี้ไม่ได้เต็มบานนะครับ ก็ ผมชอบที่ว่ามันไม่รกนะครับ มันมีอันเดียวเนี่ย มันเป็นทั้งกล้องหน้ากล้องหลังให้เราได้หมดเลย ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่แพงครับ สั่งออนไลน์มา ไม่ หลักร้อยครับ แล้วก็ไปหาติดนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ดีนะครับ แล้วก็ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ modify อะไรเลยนะครับ อ่าอาจจะเห็นตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นมีอะไร เอ่อกล่องกล่องอะไรอยู่นะครับ อันนั้นคือกล่อง จี พี เอส จากจอ Android เดิมนะครับ ผมก็ เอามันไว้อย่างนั้นไม่ได้เอาออกนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าท่านเห็นไหมนะครับ ไอจอไอไอ กระจกตรงนี้นะครับ กลมๆเล็กๆตรงนี้ อันเนี้ยนะครับ ผมว่าช่วยได้มากเลยนะ เวลาเราจะแซง เวลาเราจะเลี้ยวออกจากเลนออกซ้ายออกขวาเนี่ย อันนี้ช่วยได้มากเลยนะ เพราะว่า เอ่อ เดิมๆของมันเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมันมีจุดอับ เรามองไปแล้วเนี่ย มัน ไม่ เห็นไม่ถึงนะครับ มุมด้านข้างเราเนี่ย ด้านข้างเราเนี่ยนะฮะ เอ่อ มันจะมองได้ไม่สุดนะครับ ผมเคยแบบกำลังจะแซงอย่างเงี้ย มองไปไม่เห็นนะครับ แต่พอกำลังจะออกไปเนี่ย อุ้ย มีรถอยู่ข้างๆเรานะครับ ก็ ระวังนะครับ ผมแนะนำเลยครับ สำหรับ ท่านใดที่ขับรถแล้วรู้สึกว่า เอ้ย กระจกมองข้างเรามัน มันมองได้ไม่ ไม่เยอะนะครับ ผมแนะนำเลย ไอ้กลมๆเนี่ยครับ ไม่กี่บาท โห ช่วย ดีเลยครับ ช่วยชีวิตได้เลยแหละนะครับ แล้วก็ เอ่อ มันสามารถมองพื้นได้ด้วยนะ เวลาเราถอยจอดเวลาอะไรเงี้ย มันเห็นถึงพื้นเลย ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้มีฟังก์ชันที่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยแล้วกระจกมองข้างปรับลงพื้นให้ไม่มีนะครับ ก็ไอ้ตัวกลมๆเนี่ย โห ผมว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยนะ สำหรับใครที่ไม่เคยลองผมแนะนำเลย อาจจะแบบขัดหูขัดตาในช่วงแรกนะครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณขาดมันไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่า หาติดได้ครับ ไม่มีปัญหาง่ายมากนะครับ แล้วก็ ส่วนอื่นๆก็ ไม่มีอะไรนะครับ ขับขี่ใช้ได้นะครับ ใช้มาก็ไม่เคยแบบงองแงไม่เคยมีความร้อนขึ้นนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำไปนะครับ ก็มีพวกเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกหน้านะครับ แล้วก็ เอ่อ ผ้าเบรกหลังเจียจันเบรกนะครับ ก็ ดีขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ เอ่อ เจ้าของท่านเก่าของรถคันนี้นะครับ น่าจะเปลี่ยนโช้คมาแล้ว เพราะว่าตอนที่ผมยก รถขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนพวกปีกนกอะไรเงี้ย เออ โช้คเขายังใหม่อยู่ ก็เลยไม่ต้องทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมไป ติดในรถเพิ่มนะครับ ก็คือพวกไอ ตัวที่ ปลั๊ก จากที่จุดบุหรี่นะครับ เอาออกมาเป็น เอ่อ ยู เอส บี นะครับ เพราะว่าคันนี้มี ช่องเสียบบุหรี่อันเดียวเลยนะครับ ก็ ซื้อตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ ไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัววางโทรศัพท์ ผมว่าใช้ง่ายดี แต่ว่า ตรงนี้นะครับ มัน ถูกับฟอนต์ ผมก็เลยเอาหาอะไรมาลองนะครับ จริงๆก็น่าจะ เอากระดาษกาวสองหน้ามาลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เอ่อ บางท่านนะครับ อาจจะเจอปัญหา เอ่อ เสียงดังตามขอบประตูนะครับ ลอดเข้ามานะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ ผมไปอ่านเจอนะครับ อันนี้ดีมากเลย แต่ว่ามันอาจจะ บางคนอาจจะมี ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ ขอบประตูเนี่ย มันจะเริ่มยางขอบประตูมันจะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ก็ ผมซื้อพวก เอ่อ ไอ้ครีมนะครับ วัสลีนมาทานะครับ ทาแล้วมันก็เงียบขึ้นเลยนะ เก็บเสียงดีเงียบขึ้นเลยนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าใครอยากลองเนี่ยว่าเสียงเนี่ย มันดังจากไอ้ยางขอบประตูหรือเปล่า เสียงมันดังเนี่ย ไม่รู้ว่าจากขอบประตูหรือว่าจากในประตูหรือว่าจากไหนเนี่ยนะครับ ถ้าคุณอยากลองเทสนะ คุณไปซื้อวัสลีนมา หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็น สารเคลือบหล่อลื่นคล้ายๆกันเนี่ย คุณไปลองทาดู ทีเนี้ยขอบประตูอะไรเนี่ย คุณจะเงียบไปพอสมควรเลย แล้วคุณก็จะสามารถไปเช็คได้ว่า เอ้ย โอเค เสียงที่ดังเนี่ยไม่ได้เกิดจากขอบประตูละ ไม่ได้เกิดจากยางขอบประตูละ อาจจะเป็นจุดอื่นนะครับ ก็ เวลาขับรถนี่ต้องสังเกตนะครับ ว่า เอ้ย รถเรามันยังสภาพดีอยู่เปล่า ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหมนะครับ